พื่อนในกลุ่มวาดรูปให้ดูกันว่ามันจะเป็นไง นี่ นี่มันใช่แฟนอาร์ตเราไหมเนี่ย ต่อไป อุ้ยรูปนี้ก็น่ารักนะ น่ารัก น่ารักไปอยู่ ได้อยู่ฮะ รูปนี้อ่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่รูปนี้ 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 รูปแรกอ่ะ ให้ประมาณ 5 เต็ม 10 นะ โอเคไหม ให้ประมาณ 5 เต็ม 10 รูปสองให้ประมาณ เดี๋ยว 6.7 เต็ม 10 ให้ประมาณนี้นะ 6.7 เต็ม 10 บาย